หนุ่ม กรรชัย โพสต์ส่อนัยยะถึงนาย-ณภัทร หลังใบเฟิร์นเปิดใจสถานะ สืบเนื่องจากกรณีที่นาย-ณภัทร เสียงสมบูรณ์ บอกสื่อว่าตนโทรสารภาพรักชอบใบเฟิร์น-พิมพ์ชนก ที่ล่าสุดสาวใบเฟิร์นบอกว่าสถานะตอนนี้ของพวกเขานั้นพัฒนาไปอีกหนึ่งสเต็ปแล้วในขณะที่ให้สัมภาษณ์สาวใบเฟิร์นออกอาการเขินหนักมาก บอกเลยว่าทำเอาแฟนคลับฟินกันทั่วบ้านจริงๆ ล่าสุดหนุ่ม กรรชัย กำเนิดพลอย พิธีกรดังแถวหน้าเมืองไทย ที่ออกมาเผย เรื่องข้างต้นในฐานะพ่อคนหนึ่งที่ทำให้แฟนคลับทั้งประเทศรู้ว่าพวกเขากิ๊กกักกันจริงๆ ล่าสุดพ่อหนุ่มได้โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าเส้นทางอะถามได้แต่จุดหมายต้องไปให้ถึงเอง งานนี้ก็มองได้ทั้งสองมุม มุมสอนลูกเรื่องการใช้ชีวิตไปให้ถึงจุดหมาย อีกมุมก็เอ๊ะ หรือพ่อจะหมายถึงเรื่องความรักกันนะ ทำเอาแฟนคลับแห่คอมเมนต์